สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเดอ้อมื่อนี้เอาเสียทอดปลาแดงเนาะปลาแดงหลวงกระบางว่าปลาแดงใส่ไข่เนี่ยน,นี่มันเครื่องมันผักบัวผักเทียมัีแล้วก็มะเ,เขือพีชทีมะเขือไข่หัวสิงไข่นี่แล้วก็ไส้หมูพดน้ำไข่แนวไส้ไขเนะ่เป็ดเนาะไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้โอเคมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะมาเอาเสียจังไหรเนานะเดยอน,นี้มันผักโขมผักโขมอยู่หลังบ้านเนาะเนาะ สีลวกครับตัวนั้นมันพักหันพักใส่พักใบหม่งมาลาแล้ว,ลวมันซ้ำเพราะว่าเก็บหลายมือแล้วแต่พัาากสีเอาหมังมาลามาก,กินครับอยู่แล้วก็บมีน้ำไหมแน่น้ำมะเขือแน่โอเคมาเบิ่ง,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 งกันเลยมันนี่ข้าเสียเท่ไหนต่อนะเดี๋ยวจุดเจ้าเครื่องมันเอาขคซอยเรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องที่สีใส่โอ้ยังิืมใบขี้หูดเดียวเดียวเอาใบขี้หูดมาใส่กันเด้อเดใบขี้หูมาแล้วจุดเจ้าไว้บอก ไว้บอใบายขีหวมาละเขากลใส่เขาก็อาืกอ้อปลาแดกเขียวปลาแดกก่อนแล้วเากาืเครืองลงเนอะโอเคไปเบิ้งวิธีเห็ดกันเลยเนาะแับน,นี้เนาะปะัดข้างตอนสุดท้ายช่างเพนานเก็บอีตูมาใส่แันนะั้นอ่ะโอเคไปกันเลยวันนี้นะเจ๋อเจ้ากาลังใส่อ้อปลาแดกอันนี้มันปลาแดกเนาะมันปลาแดกขวดมันหอมยักหน่อยคือว่าซาซ่าเดี๋ยวเอามาเห็ดอยู่นอกืัอน,นี้ เครื่องมันกับยูนี่อันนี้น้ำเตรียมสิใส่มันฟดเขาขวบไปแดหงหอมขวบซีนหมูบดเหล่าครับเขากะนานเขากะใส่เครื่องพวกนี้เนาะมานนั้นใส่น้ำใส่เครื่องขวบซีนหมูบดตัวนี้มันพักพักอ่าพักหอมกับพักอันนั้นคนลวกแล้วลวกแล้วละจะไปกินกับพ,พักเนี่ยตัวนี้เอ๊เนี่ยเนี่ยฟดละ เสื้อเพิินสีฟอสเก่าน้อยคือว่าพวอ,อยากเช็นอยู่ในเงนือนมันสีเหม็นเงือนเนาะเพราะว่ามันพัดผ้าถูแล้วเปิดแอร์นะจูเจ้าโอเคเบิ่งเด้อมื้อนี้ซอยสิ้นหมูมาใส่ก่อนนะเด้อก่อนเราแตสิใส่สินหมูบดลงไปเนาะอันนี้เนาะขวมันอันนี้นะขวหม,ม,นะมูบดในจูเจ้าล้วนมันไปจันเบิดอ ล้วนหมูไปจังบึ่อหอมคุ้มท,ที่นี่จุดเดียวเลยไม่เห็ดอยู่นอกกระไดเขาบอ,อได้เห็ดหลายเนาะเห็ดกินคาบเดี่ยกินเต้านสองพวเมียเพราะว่าลูกกับพวก,กินน้ำลูกไปกินบาร์บีคิวยืมเงินได้เขาบอกินน้ำแค่สองพวเมียจะกินอาหารเราแค่มาเนากับส่น้ำได้แล้วเนาะ น้ำลงไปมันนี้เครื่องเนี่ยเขาก็สิไซเบิดลงไปนี่ใส่เบิดเ,เ,เลยนะ้ำมิตม่มะเขือมะเขือนย่าฟ้าส่เอือเพราะว่าใส่ผัดสุดไทย้ทาว่พดไทยผัดกลางๆว่าที่ซักมันเสียเข้าบโพอย่างให้มันนันเปือ่อยโพดนะนะไม่ขี้หูดหัวสิงไข่ แล้วก็กระเทียมหักบัวมักเผ็ดอันนี้นะมักเพชดเนี <c oughs> ่ยเขาจี <Hum dû> t <ung> <t <realidade> ๋เหรอเนาะเขาโบเขาโบซอยบอถั่มจี๋เงหยาโยงไวยแต่หมัเขืออันนี้ครับอันไข่กัเข้าสิบเีเก็บอ่ำเก็บเป็นอย่างก็พายิตู้หน้าอันนี้เนาะ พาม่นีบบน,นี่นะเพราพระแดกหลวงพระบางกันนี้นะพาแม่นีกอนโอเควันนี้เราไปเก็บผายิตูกันเลยนะเนาะงามมาเก็บผายิตูกันที่พี่น้องล่างเครื่องไฮไลาเข้านี่ล่างคัสิโบที่นี่อ่ะเนี่ยจ้าผถิ่มเซบอนมาเลี้ยงมาเก็บอาผยิตูกผายิตูกกันล่างงามจิดจ้าปลูกมาสามต้นยังไม่ได้กิน เพิ่นพาคเข้าท้องข่อยมันไ่แถมเด้กระบังเมื่อละกินน้ำบพทันพักมันใยง่ายโพดในมอจุเจ้าเซ้ออันนี้อ่ะโอ้ยพันเสียป่ะอยากจะเข้ากระหาก็เข้ากระหาก็กินพันเนาะเดี๋ยพักนี้แถมนงานเมึงมา,มา,มาลาข่อยทายละทายอีกสอนพี่น้องเลยเดี๋ยพักหงต้นเดียวเดี่ยวกินน้ำบพทันเอาไปลวกกินครับพนันละมื่อนี้ทางหงเอาไปลวกกินครับอ่าเหียก่อน มึงเด้ะเทสพปยีทูกันด้อบาทนี้เด้ะพ<อ>ี่น้องเทดจังไดดีดวมดีเน้องฮึใ่มันหอมหนึ่งตอนนี้มันหอมดอกแล้วอุ้ย,นะอยสองสองนะ เอาต้นนี้ก่อนโอ้ฟาเอาต้นอื่นเถอะหอมขนาดนี่คืเจ้าเอ้ยโอพอแล้วที่บอกเห็นใช้หลายๆมันยังแซ่บทำหมอนบอดได้ใหญ่ได้แหละพอแล้วเนาะซทำนี่ใส่่ใส่หนันหนาเอากระแด่เฮานล่าง ล่างกับพว่าเขา้าส์นาบล่างลายก็ได้พอว่าพายตูไม่กระสูงสื่อน้อหดน้าเศร้าแรงซ้ำกับล่างสี่ห้ามหกไพร่างของน้าครับแบบโคตรกินก็เหมือนกับแทบที่เจ้าพายตูก็ได้เอาถอกเซมสุนไพรไป แล้น e. De e. um. ่เดี๋ยรียบร้อยหืมออกสนี่ไอ้บงหม้อพองเขาตออ้อประแดงเขากับฝุตโดนเติมแล้วพี่น้องเลยมาอือแซ่บเนาะ เติมจังหน่อยก่อนให้หัวสิงคายมันออกหน้ามันละลายออกกินมันละลายก่อนพอนางนังนี่มากันนักเติมเดียเ๋ยวเขาแบบปลาแดงมาใส่เติมปลาแด็กปลุกคนนี่ครัต้มต่อเดี๋ยวจูเจ้าเติมปลาแด็กเติมน้อยนึงที่จีิงควยใส่หลายแล้วถ้า,ามาันมักปลุกเติมปลาแด็กน้อยนึง มันมันวันมันหอมปลาแดกนู้ยมันบินอ,คคอยู่ใกล้ๆไข่เนี้ยมันหอมปลาแดกอันนี้เราก็ซีไซออไส์มะเขือเลยเนาะใส่มะเขือมะเขือพอนเครื่องน้อยแล้วเราก็ใส่ไซส์อันใส่อันะไข่ใส่ไข่แล้วก็ใส่อย่างบาอลนอาตัวแล้วก็ถือว่าแล้วฮาดเม้นคอนโอเคจะไหนมาเบิ่งใหม่นเนาะ แต่ตู้เจ้าวันนี้มันจะได้ทีแล้วเนาะเาเขือนเอากับพอละใส่ไข่ลงไปเลยแบบนี้นะไข่เนี่เป็นไข่เป็ดก็ได้เนาะไข่ไก่ก็ได้แล้วแต่เฮาอยากใส่ไข่อย่างไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้คนหมนันนี่นะ <S <S พอประแดกหลวงพระบาง <S <S ถ้ามันอยู่บ้านา้องนี้ประแดกที่ว่าเฮ็ดเอาแล้วประแดกคาแทบเอนีคือนี่คือประแดกแท่กันใช่ปะประแดกที่ว่าเฮ็ดเอานะ แม่นางน้าหรอว่าเฮดปลาแดงแซบสุดย่องแม่เจ้าของเดดแนวกับใบ่ตูมาใส่เลยแบบน,นี้น่ะใบ่ตูมาใส่กันเนาะใบ่ตูใส่สสว่าเสร็จสิ้นเลิศเลยเห็นบ่าใบ่ตูใส่เลยโคนมันแบบน,นี้น่ะกิกิกนบอาพนาม,มากมาลาสด ผัลกลวกมะเขือมะเขืออันสดโอ้ยคันนี้มะแข้งน้ำนี่นะแข้งสุดยอดเลยเรีแล้วเราพี่น้องเลยเรียบร้อยแต่แซ่บเรพี่น้องกินน้ำกานเด้อลออเห็ดกิ่นมึงเด้อม่มีอย่างไม่ตะเพิ่งนู้ว่าไปแดกน้ำป่า เกลือนิดนึงเออเขาเขาเกี่ยวเขาขัดเซเครื่องตามที่หานานั่งโซไปแะไรเครื่องกับี้เตอรอนั่นเพราะปลาแดกหลวงพระบาทอันนี้เนาะกับบุ้งหัววัไทยอื่นเข้าเห็ดทางไหนสบายบุ้งหัววัดไทยอื่นเข้าเห็ดทางไหนสบายเขาเห็ดทางซีเขาเห็ดแบบนี้เห็นปะเจ้าซีมันกันเด้ออือปลุกปลาแดกปลุกปลาแดก แค่เรียบร้อยมากินน้ำกันได้ทุกคนเด้อมามากินมานี่น่ะแล้วละเด้์พี่น้องแล้วละเด้อออประแดกเฮาออประแดกหลวงพระบางกับพวกหดอกว่าไทยกินเขาเฮ็ดคือเฮาบ่แตาประไทยน้ำบาขเฮ็ดจังซี่เนาะกับโมเมนเบอรทุกคนมันกินแล้วแต่คนเนาะแล้วแต่เงือนสีเฮ็ดกินจังไหนต่ว่าไงเงื่อนนางหนีเมตู้พาเฮ็ดจังซี่เนาะ พอปลาแดดใส่ไข่ใส่หมูบดก็มีลวกพักพักโฮมพักผ่านใบอันพักไส้นะผักมาลานั่นและค่ะเนาอไม้เนาะอันนี้พักสดเนากคจากสวนเบิร์ตเลยนี่นะเฮ้ยมีแต่บักเพ็ดใหญ่บักเพ็ดอันนี้นี่โบแมนตัวนี้โบแมนครับอันนี้โบแมนขาหน้าแมนเบิร์ตเฮ้ยบักเขือกับโบแมนเว้ยว่าพี่มีต่หมากมาลานี่แหละแมนหมากพักไส้ เนซอยเรียบร้อยขั้นพูดอยากกั๊ดกับกัดโลดอันนี้เะเขือคือกันนี่เจ้าปลาแดกเจ้าปลาแดกบองอันนี้นะมาเด้อมากินน้ำกันอัน,นี่หมูพินตั้เมื่อนั่นแล้วมากินเติมมากินเคียงคูครับตัวนี้ข้าวเหนียวทอเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันฮอดตอนกินแล้วแบบน,นี้โอเคไม่บาย็ดของกินเนีน่ยอัานอ้อปลาแดกโซพี่น้องเนาะมาเท่าพี่น้องอยากกินสูตรนี้ ลองเห็ดกินเบิงโอเคฝากกันนันเ,เด้อฝากกด b ับส i b e กดติดตามเ,เด้อบ๊ายบายสบายดี